ทำยังไงถึงจะได้ Google AdSense เราก็จะต้องนะคะเป็นช่องที่มีคลิปวิดีโอลงอยู่ในช่องของตนเองนะคะ และก็จะต้องมีผู้ติดตามนะคะมากกว่า 1,000 คนนะคะ และที่สำคัญกว่านั้นนะคะ เราจะต้องมีเวลาของผู้ชมที่เข้ารับชมในช่องของเรานะคะ มากกว่า 4,000 ชั่วโมงนะคะ หรือว่า 240,000 นาทีนะคะทุกคน พอเรานะคะเข้าหลักเกณฑ์ตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ทาง YouTube จะยิงโฆษณาเข้าช่องเราทันทีนะคะ โฆษณาอาจจะอยู่ต้นคลิป อยู่กลางคลิป อยู่ปลายคลิป แปะอยู่ข้างบน แปะอยู่ข้างล่าง เป็นไปได้หมดทุกโฆษณานั้นคือรายได้ในช่องของเรานะคะ และเมื่อมีการสะสมเงินค่าโฆษณามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น จนถึง 10 เหรียญ US ดอลลาร์ปุ๊บเนี่ย ทาง YouTube ก็จะส่งคำเตือนขึ้นมาจากที่หลังบ้านปิ๊งปองนะคะว่าช่องเราเนี่ยผ่านเกณฑ์แล้วนะมีคนตามเท่านู้นเท่านี้ให้รอรับนี่เลยจดหมายจาก Google AdSense จากทาง YouTube นะคะ ก็ถ้าอยู่ประเทศไทยเนี่ยมันก็จะส่งมาจากมาเลเซียนะทุกคนนะคะ ก็จะได้นะคะ พอได้มาปุ๊บนะคะ เราก็จะต้องนำพินที่อยู่ในจดหมายฉบับนี้นะคะ พินเนี่ยเป็นตัวเลข 6 หลัก เป็นตัวเลข 6 หลักนะทุกคน แล้วก็ไปกรอกในรายละเอียดตามลำดับขั้นตอนที่อยู่ในจดหมายนี้นะคะ ชัดเจนมาก เขาบอกละเอียดมากนะคะ มีหลายๆช่องก็กรอกพินให้ดูแล้วเข้าไปหาดูกันได้ ง่ายมากๆเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะทำผิด แต่ก่อนที่จะไปกรอกพินตัวนี้นะทุกคน เราจะต้องเข้าไปยืนยันที่อยู่ให้ชัวร์ก่อนนะคะ เขาจะให้เรากรอกยืนยันที่อยู่ให้ชัวร์ก่อน แล้วก็กรอกพิน พอกรอกพินเสร็จปุ๊บ ลำดับต่อไปเขาก็จะให้เราเนี่ยกรอกเลขบัญชีธนาคารนะคะ ธนาคารอะไรก็ได้ที่คุณถืออยู่ที่คุณเป็นเจ้าของบัญชี เป็นชื่อของคุณนะคะ เป็นชื่อของคุณนะคะจะไทยพาณิชย์กสิกร เอยออมสินกรุงศรี ทหารไทยสแตนดาร์ดอะไรก็แล้วแต่นะคะ ธนาคารอะไรก็ได้ที่เป็นชื่อคุณนะคะ ก็เข้าไปกรอกให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนโค้ดธนาคารเนี่ยให้คุณเข้าไปใน Google นะคะ search หาโค้ดธนาคารที่คุณใช้ไป Copy มาแล้วก็เอามาวางที่หลังบ้านนะทุกคนนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยจากขั้นตอนการกรอกรายละเอียดหลังบ้านแล้วเนี่ย ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ จบกระบวนการจากนั้นหน้าที่ของพวกคุณนะ คุณก็ต้องทำคอนเทนต์ทำคลิปวิดีโอทำไปเรื่อยๆ เหมือนที่ปั่นทำเหมือนที่ช่องปั่นทำนะคะทุกคนทำไลฟ์สไตล์ทำอาหารการกินท่องเที่ยวนู่นนี่นั่นนะคะ หาเรื่องลงนะคิดคอนเทนต์เป็นครีเอเตอร์เป็นครีเอทีฟนะคะ สร้างสรรค์คลิปวิดีโอลงในช่อง จากนั้นนะ ในแต่ละคลิปก็จะมีโฆษณาเข้าอีก โฆษณาก็จะสะสมเงินไปอีกค่ะ มาอีกมาอีก แต่รอบนี้เนี่ยจะต้องสะสมให้ได้ถึง 100 US ดอลลาร์ พอถึงปุ๊บ 100 US ดอลลาร์เนี่ย ทาง YouTube ก็จะโอนเงินค่าโฆษณาที่เข้ามาในช่องเราเนี่ย ให้เราในบัญชีที่เรากรอกเอาไว้ในหลังบ้านค่ะ โดยที่ทาง YouTube นะคะ ก็จะให้เราเนี่ยทุกๆ 100 เหรียญนะคะ หรือ 3,000 กว่าบาทเมื่อตีเป็นเงินไทยแล้วนะคะ ก็จะมากหรือจะน้อย ก็อยู่ที่อัตราแลกเปลี่ยนเงินในตอนนั้นด้วยนะคะทุกคน โดยส่วนตัวช่องของป่านแล้วนะคะ ป่านเป็นช่องสายขาวค่ะ ป่านไม่เคยดูดคลิปใครมานะคะ ไม่เคยไปทำซ้ำหรือว่าเอาเพลงลิขสิทธิ์มาลง หรือว่าฟอร์มลงคอนเสิร์ตอะไรของใครอะไรยังไงนะคะ ไม่เคยทำนะคะ ก็ตั้งแต่คลิปแรกก็คือป่านทำด้วยตัวของป่านเองกับสามี2คนนะคะ เรียนรู้ตัดต่อนะคะทำอะไรใดๆเองหาข้อมูลศึกษา หาเทคนิควิธีการทำยังไงนะคนจะมาดูช่องเราต้องใส่แฮชแท็กที่คลิปใช่ไหม จะต้องทำอย่างงู้นอย่างนี้ใช่ไหมค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ ซื้อคอมพิวเตอร์ค่อยๆซื้อคอมพิวเตอร์มาตัดต่อนะคะ ค่อยๆขยับขยายไปหาลูกค้าไปด้วยนะคะ โดยช่องของป่านเนี่ยก็จะเป็นตัดชุดโชว์นะคะ แต่บางทีป่านก็เห็นคนไม่ค่อยดูกันป่านก็พยายามหาอะไรใหม่ๆมาลง เช่น พาไปเที่ยว กินอาหาร รีวิวสินค้า หรือว่าพูดในไลฟ์สไตล์ในชีวิตของป่าน ขายความเป็นตัวเอง ขายความสนุกสนาน ขายข้อคิด ขายแง่คิด ขายคำสอนนะคะ เพื่อลงเป็นคอนเทนต์ เป็นเนื้อคลิปให้กับทุกคนได้ดูกันนะคะ ใส่เข้าไปในช่องนะคะ คนจะชอบไม่ชอบจะติไม่ติไงก็แล้วแต่เนี่ย มันแล้วแต่เขาหน้าที่ของเราอ่ะเราเป็นผู้ผลิตสื่อ เราคือคนผลิตสื่อ เราคือครีเอเตอร์ เราเป็นเจ้าของช่องเลยนะคะ เราต้องมี inner เยอะๆ เราต้องแบบ เขาเรียกว่าต้องมั่นใจในตัวเองระดับหนึ่งนะคะ ขายความเป็นตัวเอง อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับช่องอื่น เขาสวย เขารวย เขาอะไรอย่างนี้ ไม่ อย่าคิดแบบนั้น มีช่องหลายๆช่องในประเทศไทยนะ ที่ไม่ได้มีฐานะนะคะ บ้านไม่ได้หรูหรา อยู่เป็นบ้านต่างจังหวัดอะไรก็แล้วแต่ ก็ประสบความสำเร็จได้ เป็นล้านซับก็มีหลายช่อง ฉะนั้นจะรวยจะจนไม่เกี่ยวนะคะ มันอยู่ที่ความคิด มันอยู่ที่ความกล้าแสดงออกนะ แล้วก็อีกประเภทนึง หนูไม่สวยเลยพี่ป่าน หนูไม่ขาว หนูหน้าตาไม่ดี หนูอะไรอย่างเงี้ย ไม่เลิกคิดนะคะ ช่องที่เป็นล้านซับในประเทศไทยมากมาย หน้าตามันดีกี่ช่องทุกคน เอาถามจริงๆหน้ามันก็ไม่ได้หน้าตาดีกันทุกคน และนี่ก็ไม่ได้สวย นี่หน้าก็ไม่ได้สวยนะ ก็ยังทำได้นะคะ เขาดูอะไร เขาดูคำพูด เขาดูการกระทำ เขาดูความคิด เขาดูคลิปวิดีโอว่าคุณทำอะไรน่าสนใจ นะคะเขาสนใจไหมเขาสนใจเรื่องอะไรอย่างของป่านเนี่ยก็จะเน้นเป็นผู้หญิงนะช่องป่านก็จะเนี่ยเสื้อผงเสื้อผ้าตัดเสื้อผ้าได้อะไรได้เลยก็ว่าไปใดๆนะคะก็ขายความเป็นตัวเองขายอาชีพตัวเองขายชีวิตตัวเองขายความคิดขายอะไรอย่างเงี้ยเอาออกมาสู้กันนะคะหาจุดยืนในสังคมในยุคนี้เรามีเวทีเป็นของตัวเองแล้วเราไม่ต้องไปง้อสื่อโทรทัศน์ใหญ่ๆแล้วอ่ะเราเป็นดาราได้ด้วยการปั้นตัวเองไม่ต้องไปหานักปั้นดาราแล้วนะคะ ก็สำหรับป่านนะคะเป็นช่องสายขาวเริ่มต้นมาจากการทำคลิปด้วยตนเองศึกษาด้วยตนเองศึกษาจากแม่อายศึกษาจากอาจารย์เสกนะคะก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะให้ความรู้มากๆป่านไม่เคยเสียเงินในการไปเรียนคอร์สอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะทุกคนไม่เคยเลยศึกษาด้วยตนเองข้อมูลฟรีแค่ปลายนิ้วมือ นะคะใน YouTube ก็เยอะใน Facebook ก็เยอะ เข้าไปศึกษาไม่รู้อะไรไปขอความช่วยเหลือไปถามเขาสิคะอย่าอาย การไม่รู้อ่ะไม่ใช่ความโง่นะคะแต่ถ้าไม่รู้เรายิ่งอายเนี่ยโง่มากๆเลยนะคะอยากรู้ต้องเข้าไปถามเขาอย่าอายนะแล้วก็เห็นใครเขาทำอะไรแล้วมันแบบดูดีดูแบบนั่นนะคะการเรียนแบบในสิ่งที่ดีไม่ใช่สิ่งที่ผิดนะทุกคนนะคะเรียนแบบทำในสิ่งที่ดีแล้วเขาประสบความสำเร็จแล้วเขาเป็นไอดอลเราแล้วเรารักเขาเรามองเขาเป็นแรงบันดาลใจเราทำตามเขาได้ไม่ผิดนะในเมื่อเราอยากเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จเหมือนกับช่องใหญ่ๆอย่างเขาแล้วเราอยากทำเราทำเลยค่ะอย่ามีข้อแม้เยอะอย่ารอพร้อมอย่ารอสวยอย่ารอผอมอย่ารอขาวอย่ารอรวยแล้วค่อยทำทำเลยชีวิตเราไม่เหมือนกันนะคะอยากให้ทุกคนกล้าแสดงออกแล้วก็ออกมาขายตัวเองแบบนี้ค่ะมันไม่ใช่สิ่งผิดขายในเรื่องดีๆนะขายในเรื่องดีๆมีอะไรมาแชร์กันนะคะนี่มันยุคสมัยแล้วยุคสมัยใหม่แล้วนะคะเรามีอะไรดีๆเราคิดอะไรได้ดีๆเนี่ยของดีมันอยู่ในนี้เอาออกมาสู้กันเราสู้กันด้วยตรงนี้เอามันมาสู้กันท้ายแล้วนะคะป่านก็ขอให้กำลังใจนะคะกับทุกๆช่องเลยนะคะช่องเล็กช่องน้อยต่างๆนะคะที่กำลังจะเกิดขึ้นใน YouTube ประเทศไทยนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้ตัวป่านเริ่มต้นนะคะจาก Subscribe แค่0คนนะคะไม่มีใครสนใจญาติไม่ใยดีเพื่อนไม่แยแสไม่มีใครอะไรเลยไม่มีคนอวยไม่มีพื้นฐานอะไรทั้งสิ้นนะคะมาเรียนรู้มาต่อสู้ด้วยตนเองจนมาถึงวันนี้นะคะเป็นหลายพันซับแล้วนะคะก็ไม่เคยคิดที่จะหยุดพัฒนาแล้วก็จะผลิตคลิปสนุกสนุกคลิปสวยๆงามๆตัดเสื้อผงเสื้อผ้า พากินพาเที่ยวอะไรต่างๆนะคะก็จะทำไปไม่หยุดนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะว่าอยากทำ YouTube อยากเป็นเจ้าของช่องอยากเป็นครีเอเตอร์นะคะอยากเป็นครีเอทีฟอยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือทำอย่างที่ป่านทำนะคะก็ขอทุกคนประสบความสำเร็จแล้วก็ได้ Google AdSense เร็วๆนะคะวันนี้คุณป่านต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย